หนุ่มกะเหรี่ยงจมน้ำต่อหน้าต่อตาพ่อและน้องชาย ขณะพยายามจะว่ายน้ำข้ามแม่น้ำซองกะเลีย เพื่อกลับไปหาภรรยา ในอำเภอสังขละบุรีสั่งระดมกำลังเจ้าหน้าที่อาสาสมัครและชาวบ้านหลายสิบคน ออกค้นหานานกว่า 4 วันแล้วยังไร้วี่แวว จากเหตุการณ์เมื่อวันที่ 13 กันยายน 2566 เวลาประมาณ 10:30 น.นายสุทธิพร ศิวเวชพิกุล นายอำเภอสังขละบุรี ได้รับแจ้งจากนายนิพนธ์ เสตพันธ์ ผู้ใหญ่บ้านเสน่ห์พ่องหมู่ที่ 1 ตำบลไล่โว่ อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี นายโจ ชาวกะเหรี่ยงอายุ 36 ปี บัตรรหัสหัวศูนย์ อาศัยอยู่ที่ตีนเขาไม้แดง ไม่มีบ้านเลขที่ หมู่ที่ 1 ตำบลไล่โว่ อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ได้มีการจมน้ำที่ลำห้วยของซองกะเลีย หมู่ที่ 8 ตำบลหนองลู ในระหว่างที่กำลังว่ายน้ำข้ามห้วยต่อหน้าพ่อและน้องชาย เพื่อกลับไปหาภรรยาที่บ้านบ่อญี่ปุ่น ประเทศเมียนมา และทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง เจ้าหน้าที่หน่วยป่าไม้เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร อาสาและมูลนิธิพิทักษ์การ ชุดชนการประดาน้ำได้มีการค้นหามาเป็นเวลาถึง 4 วัน แต่ยังไร้วี่แววที่จะพบศพ วันที่ 17 กันยายนที่จุดเล่นน้ำซองกะเลียหมู่ที่ 8 ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร หน่วยไฟป่า มูลนิธิพิทักษ์การ ชุดประดาน้ำชนการ นำโดยนายโชคชัยนามแก้วหัวหน้าชุดทีมค้นหา ได้มีการแบ่งชุดทีมค้นหาออกเป็น 3 ชุด ชุดที่ 1 นั่งเรือค้นหาย้อนขึ้นไปยังต้นน้ำที่นายโซ่จมน้ำซึ่งอยู่ห่างขึ้นไปจากจุดเล่นน้ำของซองกะเลียประมาณ 2 กิโลเมตร จุดที่ 2 ค้นหาบริเวณใต้สะพานซองกะเลียลงไปจนถึงหิน 3 ก้อน ระยะทางกว่า 5 กิโลเมตร ชุดที่ 3 ค้นหาโดยการนั่งเรือตั้งแต่สะพานไม้อุตมานุสรณ์ขึ้นมาตามลำห้วยของซองกะเลียจนถึงหิน 3 ก้อน ระยะทางกว่า 9 กิโลเมตร แต่ไร้วี่แววที่จะพบศพ ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากนายโชคชัยนามแก้วหัวหน้าชุดทีมค้นหาชนการมูลนิธิพิทักษ์การ เมื่อได้รับการประสานจากมูลนิธิพิทักษ์การสังขละบุรีจึงได้นำทีมขึ้นมาค้นหาตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 17 มาถึงวันนี้เป็นเวลา 4 วันแล้ว ยังไม่พบศพนายโซ่ และตนเองได้พบกับพ่อของนายโซ่ ได้บอกกับผมว่าจะค้นหาวันนี้เป็นวันสุดท้าย หากไม่เจอก็จะทำบุญตามประเพณีอุทิศส่วนกุศลไปให้ จากนั้นเมื่อลำห้วยซองกะเลียลดระดับลงจะทำการค้นหาอีกครั้ง อุปสรรคสำคัญในการค้นหาคือกระแสน้ำในแม่น้ำซองกะเลียที่ไหลเชี่ยวเนื่องจากในพื้นที่อำเภอสังขละบุรีมีฝนตกติดต่อกันทุกวัน ทำให้อุณหภูมิน้ำเย็น จึงส่งผลต่อระยะเวลาในการลอยของศพ ซึ่งคาดว่าจะสามารถพบศพได้ภายในระยะเวลา 1-2 วันนี้
แล้วก็ พรุ่งนี้ก็จะทำพิธี แล้วก็รอน้ำลดครับ
อืม
แล้วก็จะไปหาตามเกาะ
อืม
ถ้าเจอร่างหรือว่าอะไรก็จะเอาไปทำพิธีก็ต่อไปครับ
จ้ะ
ก็คือวันนี้วันสุดท้ายที่พ่อจะหา แล้วพรุ่งนี้จะทำบุญให้กับลูก
อ๋อ จ้ะจ้ะ
ที่คือพ่อเขาเสีย